ที่เราจะมอบอีกหนึ่งรางวัลที่น่าส่งเสริมครับกับ Miss Grand Thailand 2024 ครับนี่คือรางวัล Best Director Award ครับตลอด1ปีที่ผ่านมาครับเราได้ผู้อำนวยการกองประกวดจากทั้ง 77 จังหวัดของประเทศไทยครับพวกเขาสร้างผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆตลอดทั้งปีกับการประกวด Miss Grand ในทุกจังหวัดเลยนะครับวันนี้นะฮะจะมีหนึ่งท่านเท่านั้นครับที่จะได้รับรางวัล Best Director Award ไปครับแต่ขออนุญาตเชิญ 5 ท่านที่เข้ารอบนะครับกับ Best Director Award ในปี 2025 นี้ครับ ขออนุญาตเชิญนะครับผู้อำนวยการกองประกวดจากจังหวัดสระบุรีครับคุณสุรินทร์ดามหากิจอัครพงศ์ครับ และจากจังหวัดภูเก็ตครับขอเชิญคุณธีรศักดิ์ผลงาม จากจังหวัดอุดรธานีขอเชิญคุณยุรนันท์จันทยา และจังหวัดสงขลาครับคุณอารยาตกประสู และจากจังหวัดนครสวรรค์ขอเชิญคุณทัศนัยโคตรทอง ขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลครับขึ้นมอบรางวัลกับ Best Director Award ในตอนนี้ ซึ่งได้แก่ผู้อำนวยการกองประกวดครับ Best Director จากจังหวัดสระบุรี ยินดีด้วยครับคุณสุรินทร์ดามหากิจอัครพงศ์ ยินดีด้วยนะครับผู้อำนวยการกองประกวดจากสระบุรีครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ในปีที่ผ่านมากันและทุกปีครับและขอเสียงปรบมือให้กับรองอีก4จังหวัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตอุดรธานีสงขลาและนครสวรรค์ครับเป็นรอง Best Director Award ในวันนี้ สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งครับ ให้กับ Best Director และรอง Best Director ทุกท่านบนเวทีนี้ครับ และขอบคุณคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลด้วยครับ